สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะวันอาทิตย์นี้ พระพรหมคุณาภรณ์มีคติธรรมที่สำคัญเรื่อง การดำรงตนให้มีความสุขในสังคมที่เต็มไปด้วยผู้คนเห็นแก่ตัวมานำเสนอแก่คุณผู้ชมค่ะ สาระของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
นี่นอกจากมองในแง่ฝึกตนอย่างที่ว่าเมื่อกี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทันความจริง คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทุกยุคทุกสมัยมันก็มีคนเห็นแก่ตัว เพราะนั้นคนเห็นแก่ตัวก็อยู่รอบเราแล้ว ในยุคสมัยก่อนเราอาจจะบอกว่าเห็นแก่ตัวน้อยหน่อย <laughs> แต่ว่าเราก็อยู่กับคนเห็นแก่ตัวนั่นแหละ แล้วเราทำไมเราทำตัวให้สุขได้ใช่ไหม ก็เราก็พัฒนาตัวเราสิในเมื่อคนสมัยนี้เขาพัฒนาความเห็นแก่ตัว เราก็ลองรู้จักพัฒนาความสุขในการอยู่ร่วมกับคนเห็นแก่ตัวถูกไหม มันก็ไปอย่างนั้นแหละก็พัฒนาเอาสิ ต่างฝ่ายต่างพัฒนาไอ้เขาพัฒนาลงแล้วพัฒนาขึ้น <laughs> อย่าไป ยอมแพ้สบายใจได้เนี่ย เราก็เลยเนี่ย มันเป็นสนามฝึกของมนุษย์ แล้วเราก็จะเข้าใจสังคม ว่าทำไมสังคม สมัยนี้คนเห็นแก่ตัวกันมาก เพราะว่า มันเป็นด้วย สภาพแวดล้อม แล้วก็เรื่องของ ความเป็นไปของสังคม แล้วก็แนวความคิดของมนุษย์แนวความคิดของมนุษย์ก็สำคัญ ในโลกปัจจุบันเนี่ยอยู่ในยุคของการแข่งขันใช่ไหม มันก็เลยต้องแย่งชิงกันมาก ไอ้การที่แข่งขันแย่งชิงกันมากเนี่ย มันก็เป็นตัวเอื้อต่อความเห็นแก่ตัวจริงไหม <laughs> มันเอื้อเลยทีเดียวทำให้เห็นแก่ตัว นี่เราก็ต้องเข้าใจเพื่อนมนุษย์ว่าอ้าวเขาอยู่ในสภาพสังคมแบบนี้ ถูกครอบงำด้วยแนวความคิดอย่างนี้ มันก็ต้องจูงสภาพจิตให้เป็นอย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจรู้เท่าทัน เราอยู่กับเขาเราก็เข้าใจเขา แล้วเราก็พัฒนาความสุขความสุขนี้มันก็มีหลายแบบ ความสุขเนี่ยก็มีความสุขแบบพึ่งพา ความสุขแบบพึ่งพาก็ใช่มาขึ้นต่ออามิสขึ้นสู่วัตถุสิ่งของ นะขึ้นต่อผัสสะนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอะไรพวกนี้เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งเสพ สิ่งบริโภคภายนอก อันนี้ก็เป็นความสุข ทางพระท่านใช้คำว่าสามิตร เอาง่ายๆภาษาไทยก็เป็นความสุขแบบพึ่งพา พึ่งพาสิ่งที่เสพสิ่งที่บริโภค เนี่ยความสุขแบบนี้ จะมีแนวโน้มง่ายที่จะเป็นความสุขแบบแย่งกัน เมื่อ เราอยากจะได้ความสุขจากสิ่งเสพบริโภคเราก็ต้องเอามาให้มาก เมื่อเอามากมันก็แย่งกันมากใช่ไหม เมื่อ แย่งกันมันเป็นความสุขแบบแย่งชิง หมายความว่าถ้าฉันได้ความสุขฉันได้ของนั้นฉันได้ความสุข คุณก็อดความสุขคุณก็ทุกข์ ถ้าเราสุขเขาทุกข์ถ้าเขาสุขเราทุกข์นี่เรียกว่าสุขแบบแย่งชิง ฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งอด ทีนี้เราก็ต้องพัฒนามนุษย์เนี่ยพัฒนาว่าความสุขก็พัฒนาได้อย่ามาจน อยู่กับไอ้ความสุขแบบเดียวนี้ เนี่ยความสุขมีขั้นหลายอย่าง ความสุขแบบเอานะเราเพ่งที่จุดที่ว่าความสุขแบบแย่งกันชิงกัน มันก็มีความสุขที่พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งความสุขแบบ ร่วมกัน ความสุขแบบสุขด้วยกัน ความสุขแบบแย่งกันนี่ระดับหนึ่งนะแล้วความสุขแบบสุขด้วยกันสุขด้วยกันก็คือ ยกตัวอย่างพ่อแม่ มีความรัก รักลูกก็คืออยากให้ลูกเป็นสุขรักลูกคืออะไร ก็คืออยากให้ลูกมีความสุข อยากให้ลูกมีความสุขก็พยายามทำให้ลูกมีความสุข ทำไงให้ลูกมีความสุขแม้ฉันจะลำบากใช่ไหม ทั้งที่เราแสนจะลำบากแต่ว่าเพราะอยากให้ลูกเป็นสุขทำให้ลูกเป็นสุข โอ้ยทั้งที่ตัวเองเนี่ยแทบแย่แต่ว่าพอเห็นลูก มีความสุขเท่านั้นแหละชื่นใจมีความสุขเลยใช่ไหมโอ้แม้ฉันทุกข์ยังไงลำบากไงไม่ว่าขอให้ลูกเป็นสุข พอให้ลูกเป็นความสุข พอเห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุข